เขากำลังวางแผนที่จะทำอะไรขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมที่ขึ้นมา เข้มแข็งอดทนขยันเอาจริงเอาจังเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ มีความอดทน มีความมุ่งมั่นมากๆในพลังงานของคุณเป็นคนที่เต็มที่แล้วก็จริงจังเข้มแข็งมากๆ ไม่ยอมแสดงความอ่อนแอให้ใครได้เห็นด้วยนะคะ หรือว่าเวลาที่ทำอะไรชอบทำอะไรเองตามลำพัง ไม่ค่อยชอบบอกใคร ไม่ชอบอธิบายให้ใครก็ได้นะคะ เป็นเสือซุ่มก็ได้นะคะ ในพลังงานของคุณ ทำอะไรเองคิดเองตัดสินใจเองนะคะ รอคอยจนกว่าวันที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าได้ดีค่อยพูดออกมาทีเดียวนั่นเอง ไม่ใช่คนที่ขี้โม้สาธยายทุกเรื่องราวนะคะ เป็นคนที่เน้นปฏิบัติมากกว่าที่จะพูดออกไปนะคะ ในพลังงานของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่กำลังวางแผนจะทำอะไรให้กับคุณนั้นเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย Temperance พลังงานของคนราศีธนู The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีธนู พลังงานของเขาก็สวยมากๆนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี มีความเข้มแข็ง มีความอดทน เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าตัดสินใจนะคะ ทำงานเก่ง เป็นคนที่คิดอะไรเป็นขั้นเป็นตอน เก็บเงินเก่ง วางแผนทางการเงินเก่ง วางแผนอนาคตก็ค่อนข้างเก่ง แล้วก็เป็นคนขี้เหงา เป็นคนขี้น้อยใจนะคะ รักมากๆ ห่วงมากๆ ก็เลยอินกับความรู้สึกมากๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาวางแผนที่จะทำอะไรให้กับคุณนะคะ คนคนนี้วางแผนที่จะทำอะไรให้กับคุณ ขอไพ่บอกทีบางสิ่งบางอย่างที่วางแผนมาสักพักแล้วนะคะ มีพลังงานของการเงินเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ ความรักครอบครัวการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ กำลังใจนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การพูด การคุยนะคะ หากว่ามีปัญหามีประเด็นกันระหว่างคุณกับเขา แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นใหญ่โตอะไรนะคะ คุณเหมือนกับอาจจะบ้างานไม่มีเวลาให้กับเขา เขาอาจจะน้อยใจคุณนะคะ งอนคุณไม่ได้ถึงขั้นว่าโกรธ แต่ว่าอาจจะมีงอนงอนเคืองๆนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ คุณก็อาจจะมีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขา หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา เขาก็อาจจะโกรธคุณงอนคุณน้อยใจคุณนะคะ เรื่องที่เขาวางแผนที่จะทำก็คือการพูดคุยกับคุณนะคะ พูดคุยแบบพูดคุยดีๆนะคะ ไม่ได้ชวนทะเลาะ อาจจะออกแนวเหมือนการง้อด้วยนะคะ พูดคุยกันดีๆ เปิดใจกันดีๆนะคะ แล้วก็หากว่าสิ่งที่คุณทำ ความเต็มที่ของคุณ ภาระที่คุณรับผิดชอบ เพราะว่าคุณอยากให้ชีวิตมีความมั่นคงพลังงานของเขานะคะ ทั้งเด็กถือเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญเนาะ บางทีอาจจะช่วย support คุณทางด้านการเงินด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณกับเขาคือคนในครอบครัว หากว่าคุณขาดเหลือในส่วนไหนนะคะ ต้องการในส่วนไหนหรือว่าทำงานหนักเพราะว่าหาเงินเพิ่มนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่เก็บเงินเก่งออมเงินเก่งอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์มากๆนะคะว่าน่าจะมีการพูดคุยมีการตกลงเจรจาอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อาจจะมีการ support ทางการเงินให้กับคุณด้วยนั่นเองนะคะ เพื่อให้คุณเหนื่อยน้อยลง เพื่อให้คุณกับเขาทะเลาะกันในเรื่องของการไม่มีเวลาให้กันน้อยลงนะคะ อะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วยอะไรที่ support ได้ก็จะ support นั่นเอง รับฟังกันและกันอยากมีเวลาด้วยกันนะคะ อยากใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเป็นครอบครัวไปไหนไปกัน อยากให้คุณมีเวลาให้กับเขาบ้างนั่นเองนะคะ พูดคุยหาทางออกร่วมกันแล้วก็ support คุณเพื่อให้หน้าที่การงานหรือว่าภาระที่คุณรับผิดชอบเบาบางลงนั่นเอง อะไรที่ช่วยได้ อะไรที่เติมเต็มได้ อะไรที่ส่งเสริมคุณได้ support คุณได้ เขาจะทำให้คุณนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่เขาวางแผนไว้ที่จะทำให้กับคุณเร็วๆนี้นะคะ